ดีพี่ๆเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์นะครับ วันนี้จะพามาเช็คนะครับ กดเข้าไปตรงนี้แล้วก็ แหล่งข้อมูลในชุมชนนะครับ แล้วก็ ไปตรงที่ การช่วยเหลือและการสนับสนุนนะครับ ไปที่กล่องข้อความสนับสนุนนะครับ นี่ครับมาตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ไปเช็คดูนะครับ ทุกท่านทุกคน นี่ครับ นี่ติดมาแล้วนะครับ2วิดีโอเลยนะครับ จะต้อง ไปลบนะครับ ไปลบทิ้งนะครับ กลับก่อนนะครับ ปุ๊บ ไปที่3ขีดตรงรูปโปรไฟล์เราแล้วก็ไป กล่องข้อความสนับสนุน แล้วก็การแจ้งเตือนของคุณนะครับ กดไปที่นี่เลยนะครับ นี่ครับต้องไปลบออกนะครับ เดี๋ยววิธีลบเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ